หมู่บ้านทุ่งน้อย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งในชุมชนประมงพื้นบ้านที่ยังคงรักษาวิถีดั้งเดิมท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่ ที่นี่ชาวประมงยังคงออกเรือเล็กเพื่อจับสัตว์น้ำด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พึ่งพาธรรมชาติและภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นการทำประมงที่ไม่เพียงแต่หาเลี้ยงครอบครัว แต่ยังช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไว้ให้ลูกหลานในอนาคต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านทุ่งน้อย ตั้งแต่การออกเรือหาปลา การรับซื้อสัตว์น้ำ ไปจนถึงกระบวนการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า รวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่พวกเขาดำเนินการด้วยความรักและความเข้าใจในธรรมชาติอย่างแท้จริง วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านทุ่งน้อยเริ่มต้นในยามค่ำคืน ชาวประมงส่วนใหญ่จะตื่นตั้งแต่ตี 2และออกเรือประมาณตี 3ของทุกวัน เพื่อไปวางอวนหรือเครื่องมือประมงในจุดที่ประสบการณ์หลายชั่วอายุคนบอกว่าจะพบฝูงปลาชุกชุม เรือประมงพื้นบ้านที่นี่มีขนาดเล็ก ส่วนใหญ่มีคนประจำเรือเพียง 1-2 คน มักจะเป็นคู่สามีภรรยาหรือพ่อลูกจากครอบครัวเดียวกัน พวกเขาจะออกหาปลาได้ไม่เกิน 7 ไมล์ทะเลจากชายฝั่ง ต่างจากเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่สามารถออกไปได้ไกลกว่า 20 ไมล์ทะเล ช่วงสายก่อนถึงเที่ยงประมาณ 9 โมงถึง 11 โมง เป็นเวลาที่เรือประมงทยอยกลับเข้าฝั่ง นำสัตว์น้ำสดใหม่มาเทียบท่า เป็นภาพที่มีชีวิตชีวาและน่าประทับใจ บริเวณท่าเทียบเรือในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นอายของทะเล ความเรียบง่ายและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน คือหัวใจของการทำประมงพื้นบ้าน ที่ไม่เพียงแต่เป็นอาชีพ แต่เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สั่งสมมานานนับร้อยปี และเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนชายฝั่ง และวันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการสัมผัสวิถีอาชีพของสองตายายชาวประมงที่ทำมาหากินในท้องทะเลแห่งนี้มามากกว่า 50 ปี คุณตาออกเรือไปตั้งแต่กี่โมงคะเมื่อคืน
มีบ้างมีบ้าง
เที่ยงคืน
ตั้งแต่เที่ยงคืนเหรอคะ
ตี 3นะตี 3ออกไปปล่อย
โอ้ แล้ววันนี้จับอะไรมาได้บ้างคะ
ไปไม่ได้จับปลาทูได้ปลาทูน้อย
อ๋อได้ปลาทู
50 โลแล้วปลาทูอะ ปลาจับปลาอะไรก็ไม่เคยมี
แล้วช่วงนี้จับได้เยอะหรือน้อยกว่าที่ผ่านมาบ้างคะ
ได้อยู่ทางนี้แหละ
ก็คือได้ประมาณเท่านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เต็มที่ก็สูงสุดก็100 กว่าโหล
โอ้
มันไม่ใช่เหลือใหญ่อ้วนมาน้อย ถ้าว่าเหลือใหญ่พันเหลือใหญ่อะพันที่ว่าไม่ใหญ่ก็มีแป้นนะ ไอ้นั่นได้เยอะ ได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรแบบนี้
นี่ได้แค่สองห่อ ทำกินไปวันๆประทังชีวิตกินไปวัน
แต่ก็พอมีพอกินแล้วใช่ไหมคะ
ๆตอนนี้ไม่เคยพอ เศรษฐกิจมันไม่ไหวแล้ว มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นทำไม่พอก็กินแล้ว
แล้วหลานเอาอะไรมาเอามากับข้าวอะไรมาปลาทูหรือเปล่า
ไหน
เนี่ย
คูดปลาอีกเนี่ย
ฮะ
คูดปลาไข่โต
นั่นแปลว่าเราออกไปแล้วก็ไปวางอวนข้างทะเลใช่ไหมคะไปเอาลงอวนลง
ไปปล่อยอวน ออกไปแล้วไปปล่อยอวนนู่นไปนู่นกับหน้าหน่อยเนาะถึงเขานู่นแหละ
เราไม่ใช่มัดไว้แค่นี้
เขาไกลๆเนี่ยเหรอครับ
นั่นแหละไปนู่นแหละแต่ว่ามันออกข้างนอกนะนอกเขานั่นเยอะ
อ๋อนอกเขาเยอะ
แล้วเรือประมงพื้นบ้านอย่างเรานี่มันออกไปชายฝั่งได้ไกลแค่ไหนคะเขามีข้อกำหนดไหมคะคุณตา
ก็มันสร้างใหม่เนี่ยสร้างใหม่
3 ไมล์
ไม่ทะเล
3 ไมล์ถึง3 ไมล์ถึง7 ไมล์แล้ว
3 ถึง 7 ไมล์ทะเล
สูงสุดแค่7 ไมล์
นั่นแปลว่าอันนี้มันก็คือจะไม่ถูกใส่สารอะไรเลย
ไม่มี
ขึ้นจากทะเลมาปุ๊บ
เดี๋ยวถ้าว่าพอไปลงได้อยู่ในตู้เลยทีนี้แหละ เขาก็ต้องใส่ยาลัดเลือดเพราะว่าเลือดออกมันไม่ได้ปลา
เดี๋ยวไม่ได้ราคาเนาะ
มันเสีย
อันนี้เราก็เอามีน้ำแข็งไว้แล้วก็เอามาใส่ปลา
เอาลงไปเอาตู้
แล้วจับมาแล้วเอาไปไหนต่อคะ แล้วระหว่างปลาที่คุณตาจับได้กับที่เรือพาณิชย์เขาจับนี่ต่างกันไหมคะ
ต่าง
นี่มันได้ไม่มากเหลือมันเป็นเรือเล็กถ้าว่าเป็นเหลือ เรียบร้อยครบหมดแล้วนะ ถ้าว่าเป็นเหลือใหญ่ๆพันที่ว่าเขามีอวนเยอะๆเขาก็ได้เยอะ มันไม่ได้หรอก
ถ้าเราว่าไม่มีแต่พลังไม่มี
แล้วพันธุ์ปลากับขนาดมันต่างกันไหมคะ
ปลามันไม่ต่างต่างก็แค่นี้แหละ
อ๋อต่างกันที่ปริมาณใช่ไหมคะ
ต่างก็ปริมาณที่ว่าเหลือใหญ่กันเล็ก วันนี้45แต่ว่ายางมันตาตรงนี้มันยางเพราะว่าหน้าปลาห้ามต้องใช้ตรงนิ้ว
แยกประเภทปลาเลย นะ
หัวหน้าปลาห้ามนะ
แต่ละตะกร้าต่างกันยังไงคะ
อันนี้ปลาทูอันนี้ปลารวม
อ๋อ แยกประเภทปลาใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
พักผ่อนก่อนใช่ไหม
พักผ่อน
พักผ่อนแล้วออกกี่โมงอะ
ไปก็ตี
ออกมาเดิม
เหมือนเดิม
ตี 3ก็ออกต่อ
ตี 3ออกต่อ ตี 3นี่ส่วนมากออกเป็นทีมเลยป่ะ
เป็นทีมหมด
ไปหมดแล้วเหลือตี 3มั้ง
ออกหมดเลย
พานี่โคมกันหมด
ตี 3ไปหมด
แล้วช่วงไหนไม่ออกบ้างครับช่วงฤดูช่วงอะไร
โอ้คือยังชื่อที่
คืนยายมาไม่ค่อยได้ออก
เขาก็ประกาศคืน
แต่ว่าเดี๋ยวยายเขาออกกันนะ
อ๋อประกาศใช่ไหม
เดี๋ยวยายเขาออกกัน
เตือน
เดี๋ยวยายคนนี้ไม่ได้ออกแล้ว มันออกไปไม่ได้
แล้วไอ้ช่วงที่ไม่ออกนี่ทำอะไรอะ
ไม่ได้ทำอะไรกันเลยแหละ
แข็งแรงมา
ใครแข็งแรงวานหน่อยยกอะไร
โต้ยทีได้
แล้วนอกจากรุ่นคุณตาคุณยายแล้วมีแบบคนรุ่นใหม่เด็กๆหนุ่มๆสาวๆ
มี
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
ก็แสดง
สืบทอดนะรุ่นสู่รุ่น
สืบทอดไม่หายไปไหน
ใช่ใช่
วันนี้ขายได้กี่กิโล วันนี้
50
50กิโลเท่าไหร่ส่งขายเนี่ย
ละ40
40
40 แต่กอนนี่มันแพงกอนนี่โหล
40 4 4 32 พันกว่าบาท
5 4 20
วันดำมันได้เยอะวันดำมันคือว่า
ค่าน้ำมันเท่าไหร่
ค่าน้ำมันก็ใกล้ๆพันแล้ว
ค่าแรงคุณตาเท่าไหร่ฮะ
ค่าแรงลูกน้องนั่นนะ400
400 คุณตา500รวมพัน
400 หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ววันนึง
คุณตา